อันสองอันครบนึงกับนี่ละแม่นางน้อยนี่ละ
ครับ
น้องคำแก้วจ้า
น้อง
นี่ปี1 เดือนจ้ะ
ครับเป็นลูกของ
เป็นลูกของมังกรขาวจ้ะ
อันนี้เอกสารเนาะโอ้ยเอกสารเพิ่นไปถึกฝนต้นเนี่ย
จ้ะ แม่ท้องสุกจ้า
เท่าไหร่แม่ท้องสุก
สูง 142จ้ะแต่ว่าประกัน141จ้ะอันลูกแรกหันหยกมงคลจ้ะ
ตัวสาวน้อยยก
ตัวสาวน้อยนะจ้ะแต่ว่าผู้ในท้องนี่เป็นของเก้าเจริญจ้ะ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 099-157-7201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ แม่เรามีของแปลกๆได้พี่น้อง
<laughs>
เขาอยู่กับคุณแม่ยังครับ
แม่แดงจ้า
บ้านเด้อครับ
บ้านหนองทุ่มตำบลวังหินลาดจ้า อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับมื้อนี้มีจากตัวแม่
อันสองอันครบนึงกับนี่ละแม่นางน้อยนี่ละ
ครับ
จ้าสิเปิดสองอันสามตัวนี่ละ
มีสวยๆงามๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
จ้า
เราเอาสายดีๆมาให้ แล้วซื้อน้องหยังครับตัวเนี่ย
น้องคำแก้วจ้า
น้องคำแก้ว
จ้า
ความสูงเท่าไหร่ครับ
สูง127 28นี่ละจ้า
ครับเราได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ปี1 เดือนจ้ะ
ครับเป็นลูกของ
เป็นลูกของมังกรขาวจ้ะ
อันนี้เอกสารเนาะโอ้ยเอกสารเพิ่นไปถึกฝนต้นเนี่ย
จ้า <laughs>
ครับเป็นลูก
มุนอุ้ยปุ้ย
ยับมันบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
จ้า
ต้องเอาไปเคียบไม้เลย
เอาไปเคียบไม่เอา
มังกรขาว
จ้ะ
ได้ปีจากเดือนก็
ปี1 เดือนจ้ะ
ปีหนึ่งเดือนเนาะ
จ้ะ
บ่มีตำหนิเนาะแม่แดงเนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะ
กับบ่มีจุดเด้อพี่น้อง
บ่มีจุดบ่มีจุดดำดอก
หางเราก็ลามดี
จ้ะ เรียบเรียบเกิดนั่นอยู่แต่เราไปเหยียบขี้ตุ่ม
ครับไว้สาวน้อย
จ้ะ
เปิดราคาไว้เท่าไหร่แม่แดง
ว่า65จ้ะ
65,000เนาะ
จ้ะ65,000
ราคานี่ต่อได้บ่ครับเนี่ย
ต่อรองได้นิดหน่อยจ้ะ
ต่อรองได้อยู่เนาะ
จ้ะต่อรองได้
ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่ผู้ใดมักสาย ดอนสายเปียกๆบ่มีตำหนิบ่มีจุดเด้อพี่น้อง
จ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ ย่างกะงาม
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับ
061-938 6794จ้ะ
ครับ ยิงกลางมาหาแม่แล้วได้ไปเบิ้งตัวที่สองเลยพี่น้องเป็นแม่ลูกบาน
จ้ะ จ้ะ
ครับพ่อกับตัวที่สองบาน
จ้ะ แม่ท้องสุกจ้า
แม่ท้องสุก
แม่ท้องสุก
เป็นควายหนาควายใหญ่เลยพี่น้องความสูงแล้วเท่าไหร่แม่ท้องสุก
จ้า สูง 142จ้ะแต่ว่าประกัน141จ้ะ
ครับ ควายอ่างใหญ่
จ้ะ ท้องสุกอยู่ซื่อๆลูก
ท้องสุกแล้วอย่าเข่าคอก
จ้ะหมูเข่าแล้วอยากเข้าคอก
โอ้ปากไง เราได้ลูกจากตัวแล้วแม่
ลูกสองโตค้าท้องจ้ะ
ลูกตัวที่สองในท้องเนาะเป็นลูกตัวใดครับ
จ้ะ อันลูกแรกหันหยกมงคลจ้ะ
ตัวสาวน้อยยก
ตัวสาวน้อยนะจ้ะแต่ว่าผู้ในท้องนี่เป็นของเก้าเจริญจ้ะ
ครับ
เก้าเจริญนี่5 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
ตัวลูกสาวใหญ่นั่นได้จากเดือนแล้ว
อันนั้นได้7 เดือนจ้ะ เฮ้ย7 เดือน
ครับนี่ ลูกหยกมงคลเนาะ
จ้ะแต่เตรียมมาปล่อยควายหน่อยเนี่ย มันบ่เคยอันมัดโอ้ยโอ้ยแต่ลูกกูอย่าอย่าล่ะอย่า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  อย่าลูกอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าล่ะโอ้แต่ลูกกู บ่เคยมัดมัน
เอางามงามแล้วบัดนี้งามแล้ว
<laughs> เอาคือบ่แก้ คุณไม่ไปแก้คุณไหม โอ้
ในท้องนี่รับประกันท้องบ่แม่
รับประกันจ้าอุลตราซาวด์เรียบร้อยจ้า
ครับ รับประกันท้อง
มาดัดดินบังมันนี่เพิ่น เป็นบังคอ
เปิดราคาไปเท่าไหร่แม่
จ้าว่า320,000จ้ะ
320,000เนาะ
จ้า ต่อรองได้
ซื้อสองซื้อสองได้สามเลยพี่น้อง
จ้า ซื้อสองได้สาม
อันนี้ลูกสาวหยกมงคล
จ้าในท้องเก้าเจริญ จ้า
ครับ
อีหล่ายืนดีๆลูก ยืนดีๆ
เป็นสายพัฒนาเปิดแล้วเด้อพี่น้อง ในท้องเก้าเจริญ เราเปิดไว้300,000จากหมื่นก่อน
20,000จ้ะ
20,000
จ้ะ
ครับเราอยากเข้าคอกแล้ว ยิงกลางมาหา
<laughs> เห็นหมูเข้าคอกอยากเข้าคอก
ครับฝากเบอร์โทรอีกจากรอบนะครับ
จ้ะ 061 ค่ะ
ครับ 061
938
938
6794มันแล่นแล้วมัน
6794ครับ
ไป
ยิงกลางมาหาแม่แดงแล้วได้สั้นก็ไว้สำนีก้อนพ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นมกับไข่แล้ว